ค่ะก็ในช่วงนี้นะเราได้รับฟังข่าวสารมากมายนะคะที่มีทั้งจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จำนวนผู้ที่เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ อันนี้ก็จากใจเลยนะเป็นความเป็นห่วงจากทีมผู้ดูแลผู้ป่วยทั้งหมดนะคะทุกคนมีความเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคร่วมไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือโรคไตเรื้อรังนะคะ ข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยพบว่าการติดเชื้อดังกล่าวเนี่ยนะเกิดขึ้นที่ พื้นที่ปิดดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าพื้นที่ปิดที่น่ากังวลของผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้องที่ทำเองที่บ้านเนี่ยนะก็คือที่บ้านเขาเองค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มที่จะไม่ได้ออกไปข้างนอกอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ย การติดกันในบ้านเนี่ย เป็นไปได้อย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ดังนั้นเนี่ยผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะหรือว่าคนในครอบครัวเดียวกันนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องตระหนักรู้ถึงสิ่งนี้นะคะการที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนการที่เป็นอยู่ร่วมกันเนี่ยต้องพยายามรักษาระยะห่างนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ใส่หน้ากากอนามัย ทุกครั้งที่แม้จะอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่า บริบทมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนี้นะคะ ที่เหลือจะเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตามข่าวสารนะคะว่า มีคลัสเตอร์ใหม่ๆที่ไหน หรือว่าการติดตามข่าวสารเรื่องวัคซีน ซึ่งกำลังจะออกมานะคะในผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยทางสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยเนี่ยแนะนำว่าควรจะได้รับวัคซีนโควิดอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะคะเพราะถือว่ามีความเสี่ยงสูงภาษาทางการแพทย์เรียกว่าถ้าเราเทียบเคียงระหว่างความเสี่ยงของการติดโรคกับความเสี่ยงของการได้รับวัคซีนและประโยชน์ที่ได้รับการจากการรับวัคซีนที่มันชนะกันมากค่ะดังนั้นเนี่ย ผู้ป่วยและญาติเองจำเป็นต้องติดตามเรื่องเหล่านี้ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้หาวิธีป้องกัน ที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ คำแนะนำเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในผู้ป่วยโรคไตจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย 15 มีนาคม 2564 ชนิดของวัคซีนโควิด -19 มีทั้งหมด 4 กลุ่มได้แก่ 1. วัคซีนชนิดเชื้อตาย Inactivated Virus เช่น Sinovac Sinopharm 2. วัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์ซึ่งเป็นไวรัสที่ยังมีชีวิตแต่ไม่สามารถแบ่งตัวได้ Non-replicating viral vector เช่น AstraZeneca Johnson Johnson Sputnik 3. วัคซีนชนิด mRNA เช่น Pfizer Moderna 4. วัคซีนชนิดส่วนประกอบของโปรตีน Protein Based วัคซีน เช่น Novavax สำหรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังผู้ป่วยที่ได้รับการบำบัดทดแทนไตฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือล้างไตทางช่องท้องและผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายไต ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อโควิด -19 และอาจจะมีอาการป่วยรุนแรง จึงเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต่อการได้รับวัคซีน อย่างไรก็ตามปัจจุบันยังไม่มีผลการศึกษารายงานถึงประสิทธิภาพของวัคซีนโควิด -19 เฉพาะเจาะจงในกลุ่มผู้ป่วยโรคไต เนื่องจากการฉีดวัคซีนโรคอื่นๆในผู้ป่วยกลุ่มนี้จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันได้น้อยกว่าคนทั่วไป จึงอาจทำให้การฉีดวัคซีนโควิด -19 เกิดภูมิคุ้มกันได้น้อยกว่าเช่นกัน ซึ่งทำให้ป้องกันโรคได้ไม่เต็มที่ อย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนยังมีประโยชน์คือช่วยลดอัตราการเสียชีวิตและความรุนแรงของโรคได้ในคนทั่วไป ดังนั้นการ ฉีดในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ผู้ป่วยที่ได้รับการบำบัดทดแทนไตและผู้ป่วยปลูกถ่ายไตจึงยังคงแนะนำให้ได้รับวัคซีนด้วยเช่นกัน ภายหลังฉีดวัคซีนแล้วผู้ป่วยทุกคนยังมีโอกาสติดเชื้อได้ ดังนั้นผู้ป่วยจึงมีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคเหมือนเดิม เช่น ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือและเว้นระยะห่างทางสังคม เป็นต้น หมายเหตุ ซิโนแวคปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลการศึกษาถึงประสิทธิภาพของวัคซีนในผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปี วัคซีนชนิดเชื้อตาย ชนิด mRNA และชนิดส่วนประกอบของโปรตีน สามารถให้ได้ในผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน วัคซีนของไวรัสเวกเตอร์ จากข้อมูลในต่างประเทศแนะนำว่าสามารถให้ได้ในผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน แต่ผู้เชี่ยวชาญบางท่านแนะนำให้หลีกเลี่ยงวัคซีนกลุ่มนี้ในผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำมาก เช่นผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันที่ฤทธิ์กดภูมิรุนแรงหรือมีขนาดสูง